สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำช่วงที่สองของช่องเจ็ดสีนะคะ ข่าวต่อไปนี้เป็นข่าวดีของนักวิจัยไทยที่ประสบความสำเร็จค่ะ พบสารที่มีประโยชน์ในผลมังคุดนะคะ แก้ได้หลายโรคค่ะ และยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายได้อีกด้วยค่ะ ทีมนักวิจัยภาควิชาเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค้นพบสาร จี เอ็ม วัน ที่สกัดจากผลมังคุด มีสรรพคุณในการสร้างและปรับสมดุลภูมิคุ้มกันของร่างกาย แก้ไขปัญหาผู้ที่เป็นโรคกระเพาะลำไส้เรื้อรัง และป้องกันโรคข้อเข่าเสื่อม เนื่องจากสารดังกล่าวจะไปยับยั้งการเสื่อมของกระดูกอ่อนของข้อเข่า โดยสาร จี เอ็ม วัน จะพบมากในเนื้อและเม็ดมังคุดผลแก่
ไปใช้ในโรคข้อเสื่อมเราพบว่ามันมีฤทธิ์ที่จะยับยั้งโรคหรือยับยั้งการสลายของกระดูกอ่อนได้ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นฤทธิ์ทางชีวภาพอันหนึ่งของสารแซนโทนที่เราเรียกว่า จี เอ็ม วัน นะครับยังมีฤทธิ์ที่ใช้ในการรักษาหรือในการดูแลปรับปรุงคุณภาพของพวก โรคกระเพาะเรื้อรังนะครับหรือโรค ข้ออักเสบมันจะไปปรับปรุงหรือปรับระดับ ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราให้อยู่ระดับสมดุล
จากผลงานวิจัยสรรพคุณของมังคุดได้ส่งผลให้บริษัทด้านอาหารเสริมพ่อค้าแม่ค้าในประเทศทำสัญญาสั่งซื้อมังคุดล่วงหน้าไปแล้วเกือบ สองพัน ตัน และคาดว่าปีหน้าจะมีปริมาณสั่งซื้อเพิ่มขึ้นกว่านี้อีก นอกจากนี้ต่างประเทศอย่างประเทศสิงคโปร์ มาเลเซีย บรูไน และสหรัฐอเมริกา มีความต้องการผลิตภัณฑ์น้ำมังคุดจากไทยเป็นจำนวนมาก ส่งผลดีต่อเกษตรกรที่ปลูกมังคุดและผู้ส่งออกผลไม้ไทย แก้ปัญหามังคุดล้นตลาดและสร้างรายได้เข้าประเทศ